ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วเป็นการแนะนำโปรแกรมในภาพรวม ว่าเมื่อโปรแกรมเสร็จแล้วจะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบไหน มีฟังก์ชันอะไรให้เรียกใช้ได้บ้างครับ ใน EP นี้ครับเป็นการปูพื้นฐานตั้งแต่แรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดไฟล์ Excel ที่อยู่ใต้คลิปนี้ขึ้นมาครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้ไปที่คำสั่งไฟล์ครับ และเลือกคำสั่ง Save As ครับ ตอนนี้นะครับนามสกุลเริ่มต้นก็คือ Excel Workbook ครับ ให้เปลี่ยนนามสกุลครับเป็น Excel Macro Enable Workbook ครับ จากนั้นทำการกดปุ่ม Save ครับ ต่อมาครับให้ไปที่คำสั่งไฟล์ครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Option ครับ ให้เลือกคำสั่ง Customize Ribbon ครับ เมื่อเลือกคำสั่ง Customize Ribbon เสร็จแล้วให้ไปติ๊กถูก Ribbon ที่ชื่อว่า Developer ครับ พอติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับทำการกดปุ่มโอเคได้เลยครับ จะสังเกตได้ว่ามี Ribbon เพิ่มขึ้นมาครับ ต่อมาครับให้ทำการเลือกคำสั่ง View Code ครับ พอเลือกคำสั่ง View Code เสร็จแล้วนะครับ บริเวณด้านนี้จะเป็นพื้นที่ของ VGA Project ครับ คลิกขวาครับ คลิกขวาตรงไหนก็ได้นะครับ เลือกคำสั่ง Insert ครับ ตามด้วยคำสั่ง Module ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการสร้างฟังก์ชันครับ เวลาจะสร้างฟังก์ชันนะครับ ให้ใช้คำสั่ง sub s ใหญ่ u เล็ก b เล็กครับ ตามด้วยชื่อฟังก์ชันครับ ชื่อฟังก์ชันจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนผม ผมจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า send data Excel to Word พอตั้งชื่อฟังก์ชันเสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์วงเล็บเปิดกับวงเล็บปิด จากนั้นกดปุ่ม Enter ครับ โดยผมจะใส่คำสั่งต่างๆ ไว้ภายในฟังก์ชัน send data Excel to Word ครับ คำสั่งแรกที่จะใช้นะครับ เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการประกาศตัวแปร เพื่อเก็บข้อมูลอะไรบางอย่าง การประกาศตัวแปรนะครับ จะใช้เป็น dim d ใหญ่ i เล็ก m เล็ก จากนั้นตามด้วยชื่อตัวแปรครับ ผมจะตั้งชื่อตัวแปรว่า select cell value S E L E C T โดยผมจะเติม ed ด้วยครับ เพื่อหมายถึงว่าเซลล์ที่ถูกเลือก แล้วก็ตามด้วยเซลล์ C E L L V A L U E select cell value ต่อมาครับให้พิมพ์คำสั่ง as ครับ A ใหญ่ S เล็ก และตามด้วยชนิดของตัวแปรครับ ผมจะตั้งชนิดของตัวแปรเป็น string ครับ string กดปุ่มแท็บเพื่อพิมพ์อัตโนมัติครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปรที่ชื่อว่า select cell value การกำหนดค่านะครับ ให้พิมพ์ชื่อตัวแปรลงไปครับ หรือว่าจะ copy ลงมาก็ได้ครับ จากนั้นครับพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับครับ ตามด้วยคำสั่ง ActiveCell.Value A C T I V E แล้วก็ cell ครับ C ตัวใหญ่ E L L dot value V A L U E โดยให้กดปุ่มลูกศรลงที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กดปุ่มแท็บที่คีย์บอร์ด เพื่อเป็นการพิมพ์อัตโนมัติครับ ตัวแปร select cell value เท่ากับ active cell value หมายความว่าถ้าผู้ใช้นะครับเลือกเซลล์ใดก็ตาม ยกตัวอย่างผู้ใช้เลือกเซลล์ C8 C8 มีค่าเป็นบุคคลทั่วไป ดังนั้นนะครับ ค่าของตัวแปร select cell value ก็จะมีค่าเป็นบุคคลทั่วไป แต่ถ้าผู้ใช้นะครับเลือกเซลล์ J3 J3 มีค่าเป็นชาร์จรูดบัตร ดังนั้นนะครับ ค่าของตัวแปร select cell value ก็จะมีค่าเป็นชาร์จรูดบัตรครับ วิธีการตรวจคำตอบครับ ให้พิมพ์คำสั่ง msg แล้วก็ box ครับ box ตามด้วยวงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปร select cell value ครับ จากนั้นวงเล็บปิดครับ โดยผมจะไปเลือกเซลล์ C8 ซึ่งมีค่าเป็นบุคคลทั่วไป หลังจากนั้นครับให้ทำการกดปุ่ม Run ก็จะแสดงข้อความว่าบุคคลทั่วไป แต่ถ้าผมไปเลือกเซลล์ J3 J3 มีค่าเป็นชาร์จรูดบัตร ดังนั้นเมื่อกดปุ่ม Run ก็จะมีค่าเป็นชาร์จรูดบัตร ต่อไปนะครับผมจะทำการสุ่ม ผมเลือกเซลล์ H15 เซลล์ H15 มีค่าเป็น 16 ดังนั้นเมื่อกดปุ่ม Run ก็จะมีค่าเป็น 16 ครับ